พบกับชุดประแจ Allen Key หรือว่าประแจ L นะครับจากค่าย Snap-on นะครับที่เป็นรุ่นเบอร์นิ้วนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ตัวที่ผมถืออยู่นี้นะครับจะเป็นตัวประแจ L หกเหลี่ยมนะครับผมเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบหกเหลี่ยมที่เป็นแบบทรงตรงนะครับผมอ่าส่วนเบอร์ของเขานะครับจะเริ่มตั้งแต่เบอร์หนึ่งทับสิบหก จบด้วยเบอร์สามทับแปดนะครับผมส่วนพิเศษของเขาในส่วนของตัวนี้นะครับผมสังเกตได้ง่ายในตัวนี้จะเป็นหัวอ่าเฮกพัดนะครับผมเวลาไปขันกับตัวตัวหัวน็อตสกรูหกเหลี่ยมนะครับจะทำให้เราออกแรงขันแรงบิดได้ดีนะครับไม่ทำให้ตัวเหลี่ยมน็อตสึกหรอได้ง่าย ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมในส่วนของตัวรุ่นนี้ที่เป็นตัวแพ็กเกจสีเหลืองแบบนี้นะครับผมตัวนี้จะพิเศษในเรื่องของตัวที่เป็นแบบหัวบรอนนะครับผมตัวนี้สามารถหลบมุมได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ส่วนเบอร์เริ่มตั้งแต่เบอร์หนึ่งทับสิบหกนะครับจบด้วยเบอร์สามทับแปดนะครับผมถัดมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะเป็นตัว แพ็กเกจออกเขียวๆหน่อยนึงเขาจะมีฟังก์ชันในส่วนของตัวหัวบอลเหมือนกันนะครับพิเศษก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า screw holder เวลาเราขันน็อตสกรูตัวนี้นะครับผมมันจะยึดเกาะตรงหัวน็อตสกรูได้ค่อนข้างดี ไม่ทำให้ตัวหัวน็อตสกรูหลุดง่ายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นในรูปแบบยาวปกตินะครับแล้วก็เป็นตัวเฮกพัดด้วยนะครับครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผม